พ่อค้าแม่ขายก็ขายของดีด้วยนะพูดถึงเวลามีกิจกรรมแบบประเพณีมีกิจกรรมเกิดขึ้นนะ ทำให้เศรษฐกิจ เหมือนว่าแบบ เฟื่องฟูแล้วก็ทำให้ เศรษฐกิจมันขับ อะไรนะเรียกว่าอะไรขับเคลื่อนไปได้ดีด้วยแล้วก็ขายของก็ได้พอได้อยู่แม่ค้าแม่ขายก็ ขายของได้นะครับเพราะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมก็ แวะซื้อแวะ ใช้จ่ายนะครับ ซื้อของรับประทานบ้างซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปบ้านบ้างทำให้เศรษฐกิจ พ่อค้าแม่ขายก็ขายของได้บ้างก็เป็นสิ่งที่ดีนะท่านผู้ชมถ้ามีประเพณีแบบนี้นะครับตอนช่วง โควิดเนี่ยแย่กันไปตามๆทุกสาขา แต่พอโควิดหายไปก็ทำให้ เศรษฐกิจ ขยับดีขึ้นมาบ้างระดับหนึ่ง ทำให้ ขายของได้ดีด้วย เป็นไงบ้าง อ๋อจ้ะ ครับ อืม ครับ ใช่ ที่คนนั้นเขาทักเราเด็กที่ไหนไม่รู้ เขาซื้อของแล้วเขาเห็นเรา เขาทักทายอืม อืม โอเคผู้ชมคงจะ สมมาพาควรเนาะเนื่องจากผมจะเดินทางกลับ บ้านด้วยมันก็จะเย็นแล้วก็ ถ้ามืดค่ำแล้วการขับรถขับราอาจจะ ไม่ค่อยสะดวกเนาะผมว่าน่าจะ สมมาพาควรแก่เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับเพราะมันไกลเกือบ200กิโลเมตรนะครับผม ถ้า ให้มืดค่ำไปเนี่ย การเดินทางมันก็จะไม่ค่อยจะสะดวกในการ ใช้ถนนหนทางเนาะ นี่จากนี้ไปก็ ไปถึงบ้านก็มืดพอดีเลย 14 นาฬิกากว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ กว่าไปถึงบ้านก็น่าจะ6ไป 4-5 โมงเย็นนะครับแต่อย่างน้อยๆมันก็ยังมีแสงสว่าง ในบนถนนทำให้เรา มองเห็นหนทางได้สะดวกนะครับความปลอดภัยก็ย่อมมีเยอะกว่าซึ่งถ้ามืดค่ำไปเนี่ย มันทำให้การมองถนนหนทางไม่ค่อยเสถียรเราก็ต้อง ระมัดระวังในการเดินทางใช้ถนนหนทางด้วย ไกล เกือบ200กิโลเนาะจากอำเภอจากตัวบ้านมาถึง อำเภอพิมายเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้ระยะเวลา ร่วม2 ชั่วโมง น่าจะได้นะ ขับเรื่อยๆไม่ต้องเร่งรีบ อืมเดี๋ยว เอาอีกคู่นี้มาก่อนก็แล้วกันแล้วก็ค่อยยุติแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ยังไม่ปล่อยยัง รู้สึกคู่นี้ถ้าอาจจะช้าไปหน่อยหนึ่ง ยังไม่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวคู่นี้จบก็กลับบ้าน ไม่มีจมท่านผู้ชมบางสนามเรือล่มก็เคยเจอนะแต่สนามนี้ไม่มีสนามนี้มันจะเป็นน้ำนิ่งไม่ใช่น้ำไหล น้ำนิ่งนี่ได้ประโยชน์อย่างได้ ไม่ได้ประโยชน์อย่างเพราะว่า ฝีพายต้อง แข็งทีเดียว ถึงสามารถทะลุทะลวงฝ่าฟันได้ อย่างถึงที่หมายปลายทางเพราะมันเป็นน้ำนิ่งจริงๆแต่ถ้าน้ำไหลเนี่ยฝีพายก็อาจจะไม่ต้องใช้แรงมากเท่าไหร่นัก จะใช้น้ำไหลช่วยไปด้วยในตัว แต่น้ำนิ่งเนี่ยคุณต้องใช้แรงล้วนๆ อ้าว แบตเตอรี่หมด
เดินเข้ามาข้างในครับเดินเข้ามาข้างในเลยนะร่วมเล่นสนุกสนานกันนะกับทางด้านทีโอเคนะครับ
วันมาแรก